ขึ้น ต้องถอยหลังอ่ะ
Lùi, phải lùi
ถอยตัวถอยตัวไม่ถอย
在下面严重的时 候，就要退吧，就要集中起来吧，从退和不退
lùi từ cái lùi cái không lùi.
แล้วกระจายออก
中都然后要
Tán
ฟ้องออก
分散出来，放出来，
กระจายออกแบบทิ้งทั้งตัวเอาทิ้งทั้งตัว ไม่เอาออก
Tán ra theo cách bỏ ra
อะไรเงี้ย
然 后
cái bỏ
แต่ถอย
分散出来，丢不丢都丢
จากตัวถอยตัวไม่ ถอย
lùi từ cái lùi cái
แล้วมันจะมีกำลังในการดูดขึ้น
lùi, rồi nó sẽ có sức mạnh
เลยดึงขึ้นเลยดึงออกดึง ออกหลุดออกหลุดออกหลุดออก
hút lên, kéo lên, kéo lên.
อะไรที่ไม่มีแรง
脱离出来，那些没有
ในการออก
Ngay mà không có
力气
จากตัวเองเนี่ยจะ
lực trong cái sự ra khỏi bản thân, nó sẽ được thoát ra, giải thoát.
ถูกดึง ออกหลุดออกหลุดออก จากมันแบบนี้มันเข้ามันลดอ่ะ ดับแบบถอยจากตัวถอยอ่ะถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอยนั่นแหละมันจะถอยจากจิตถอยจากอารมณ์ถอยจากสภาวะไอ้ตรงนั้นจะมีกำลังในการดึงขึ้นเองจาก ใต้
就
Khi chúng
ดินจากนรกก็
熄灭吧，
ta
ดึงขึ้น ได้
从退
dập tắt
ใต้น้ำก็ดึงขึ้นได้คนไหน
和退中退出来，这样你就 能 够
lùi ra từ tính
ภูมิจิตภูมิญาณตรงไหน
集 气，不管是地表 上
chúng ta có
เขาไม่มีกรรม
啊、地表
thể
ในการปฏิฆาคุณรัตนตรัยอย่างเงี้ย
下呀、下呀，
những cái tâm thức
如 果
มันก็ช่วยได้
linh hồn nào mà không
他没有
เร็วหน่อย
có
去帮，没 有 曾经 拒 绝过 三 宝
sự từ chối ân đức Tam Bảo thì sẽ
บางทีมันเป็นภูมิต่ำเพราะ
的话，就能够 容易帮助。
ความหลงเฉยๆ
Bởi vì các cái
有一些下
แต่มันยังไม่ได้
tầng thấp
维次，它只是
ปฏิเสธคุณ
nó
轮回，但是 他
รัตนตรัยอย่างเงี้ย
chỉ là
自己说是
อันนี้ช่วยได้
sự ảo tưởng thôi, nhưng mà nó
拒 绝三 宝，这
เป็นภูมิต่ำ
không từ chối ân đức
样就
ที่ช่วย
Tam Bảo,
能够
ได้เลย
kể cả là
帮助他
แต่ภู มิต่ำ
cái tầng
ชนิด
就
thấp ấy thì vẫn giúp được.
ไหนมัน
都
Tầng thấp cái tính
ร่วม
帮助。
chất nào mà nó đã
但是 有一些下维次的，它是跟三 宝
มีกรรมของคุณรัตนตรัยแล้วก็ให้
có nghiệp với ân đức Tam
有业的，
อโหสิ
Bảo thì hãy cho
那就 先要忏悔，先要
พามันขออโหสิ
先带着他忏悔，带着他好好心。
อโหสิ ดับแบบถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอยนั่นแหละใช้สิ่งนั้นแหละ
Dập tắt
熄灭的 那种 退 和不退都
theo cách lùi từ cái lùi cái
แล้วกว้างๆไป
退的这个，然后宽阔的打开出去。
rồi mở rộng
แล้วก็กระจายออกไป
然后分散出去，
แบบทิ้งทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้ง
丢也丢，不丢也丢，
แบบ ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา
要和不要都不要，
ทิ้งทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้งเหมือนกัน
丢不丢都丢的，
กระจายทิ้งกระจายทิ้งดึงขึ้นมาแล้วกระจายทิ้งออก
要分散丢，分散
Đã
กรรมวิบากก็ไม่ ตกค้างในตัวเอง
lôi lên rồi
然后就分 散 丢分 散，这样的话业也不会
thì tán ra bỏ tán
ทิ้งทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้งไม่เอาทั้งตัวเอาตัวไม่เอาไม่กระจายทิ้งตัวกระจายออก
停留在你身上，丢也丢，不丢也丢，要和不要都不要，这样的 话 它就会 分散
Tán ra
สภาวะกระจายทิ้งสภาวะออก
出来，分散出来，状态就丢状态出来，
กรรมวิบาก ที่เราช่วยสรรพสัตว์จะ
业
Nghiệp chướng mà
ได้ไม่
帮 助
chúng ta giúp
ตกค้างกับเราเอง
出这些，它就 不会是 在 我自 己 身上。
chúng sinh thì nó không tồn đọng ở trong chúng ta.